สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านร้องเรือ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรม ที เอส ซี สืบสาน สร้างสรรค์ แป่งปันอดีตค่ะ และวันนี้พวกเราพามาที่สะพานขาวทาชมพูนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแม่ทาของเราค่ะ มีใครพอจะทราบเกี่ยวกับประวัติของสะพานขาวทาชมพูบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบงั้นเรามาฟังกันเลยค่ะ ตามเรามาได้เลยค่ะ
สะพานขาวทาชมพูอยู่ระหว่างสถานีขุนตาลกับทาชมพู เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินรถไฟจากลำปางมายังเชียงใหม่ สะพานขาวทาชมพูก่อสร้างต่อจากอุโมงค์รถไฟขุนตาล ซึ่งเป็นสายกรุงเทพและเชียงใหม่ เพื่อใช้รถไฟข้ามผ่านลำน้ำแม่ทา
และยังเป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่มีรูปทรงโค้ง ทาสีขาวในแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก นับเป็นสะพานที่มีความแปลกและท้าทาย เพราะเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ปกติสะพานรถไฟจะสร้างด้วยเหล็กเท่านั้น เพราะสามารถทนต่อแรงสั่นสะท้อนและอ่อนตัวได้ดีกว่า แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่สร้างเป็นภาวะสงคราม จึงไม่สามารถหาเหล็กมาสร้างสะพานได้ แต่ด้วยการคำนวณและควบคุมงานที่ยอดเยี่ยม ทำให้สะพานขาวทาชมพูยังคงใช้งานได้อยู่จนถึงทุกวันนี้
และในปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจของลำพูน นอกจากจะมีสะพานขาวยังมีจุดชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย เช่น จุดให้อาหารปลา จุดสำหรับถ่ายรูป และมีสนามกอล์ฟสำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟ โดยรวมแล้วถือว่าบรรยากาศดีมากค่ะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเที่ยวที่อำเภอแม่ทาของเราค่ะ